วันนี้นะคะฟิล์มก็มาร้าน SWAN นะคะนี่ร้าน SWAN ฟิล์มนะคะซื้อสกุชชี่จากร้านพี่หงก็คือเป็นของคิวตี้นะคะ ก็จะเป็น Soft Love Base นะคะ ฟิล์มชอบมาก นี่นะคะสกุชชี่มาใหม่ ก็จะเป็นตัวสโนวี่นะคะของไอบูม ก็จะเป็นสกุชชี่แบบสอดนิ้วนะคะ เป็นลีลาคุมะ อันนี้ก็จะเป็นไมลี่นะคะ ปาวานไมลี่ แต่ตอนนี้ฟิล์มสนใจอันเดียวก็คือ Bakery Cutie Creative นะคะ คือมีหลายชื่อมาก
ยิ้มหวานหนึ่งสองสาม
กินขี้
กินชีสอีกรูปไหมอีกรูปนะเดี๋ยว
ค่ะ
กินขี้
ขอถ่ายหน่อย
อันนั้นอีกรอบหนึ่ง
อ่ะเราเราเรา
อันนี้ถ่ายรูปอ่ะเสียบให้นะอ่ะถ่ายรูปเร็วๆนะ
ฟิลมานี่ก่อน
อะไร
อ่ะโอเค
อันนี้ว่างก่อน
โอเคอันนี้วางก่อน
อะไร
อ่ะเดี๋ยวพี่หงค่ะ
อ่ะอ่ะถ่าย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 
กล้องนี้นะกล้องนี้นะมองกล้องนี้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 หนึ่งสองสามอีกรูปนะจ๊ะยิ้มหวานเดี๋ยวไปดูใน
ถ่ายกัน
YouTube ด้วยนะรู้เปล่า
บ๊ายบายแวะใหม่นะคะ
ก็ วันนี้นะคะฟิล์มกับฟิลมาร้านพี่หงนะคะ ก็คือร้าน SWAN ก็ได้สกุชี่นะคะหนึ่งชิ้นก็เป็นตัวนี้นะคะ กับของเล่นกับฟิล
สโลมาก
อ๋อ
ของเล่นกับฟิลไหนของเล่นกับฟิลที่กับฟิลซื้อ
อ๋อ
นี่ตัวแซม
ค่ะสแตมป์เซตนะคะมาใหม่ค่ะ
สำหรับคนที่มาร้านพี่หงไม่ถูกนะคะ ชื่อร้านก็ร้าน SWAN
ค่ะ สำหรับคนที่อยากจะมาที่ร้านพี่หงนะคะตอนนี้มีป้ายหน้าร้านชื่อร้าน SWAN นะคะอยู่ที่เมกาพลาซ่าวังบุรพาชั้นสองค่ะฝั่งบันไดเลื่อนคู่นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะวันที่ห้าธันวาคมนี้นะคะวันพ่อก็น้องๆทุกคนไปเจอน้องน้องฟิวกับพี่ฟิล์มนะคะได้ที่เดอะมอลล์บางแคชั้นสี่นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โซนของเล่นนะคะ
อ่าโซนของเล่นนะคะตรงหน้าเครื่องเล่นนะคะ
ก็จะเจอพี่หงกับฟิล์มแล้วก็ฟิลนะคะ
ใช่ค่ะเจอกันนะคะวันที่ห้าธันวานี้ค่ะ
น้องฟิวใส่
ค่ะ
ค่ะ
มงกุฎไปด้วย
ติดตามฟิล์ม
เฟล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย